เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของวันและเวลาโลก ซึ่งมันต่อจากเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้ว ที่เราเรียนเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ไปเนาะอ่ะทบทวนก่อน เรื่องที่เราเรียนสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ใช่ไหม เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่เราเรียนสัปดาห์ที่แล้ว มีอะไรบ้าง ก็จะมีแผนที่ใช่ไหม เราเรียนแผนที่ไปพวกองค์ประกอบของแผนที่ต่างๆ แล้วก็พิกัดภูมิศาสตร์เราเรียนไปแล้วคร่าวๆ แต่วันนี้ครูจะมาเจาะลึกให้มากขึ้น เราจะมาเรียนในเรื่องของละติจูดลองติจูดที่มีความสัมพันธ์กับวันและเวลาของโลก ก่อนอื่นเลยเราจะไปดูเรื่ององค์ประกอบของแผนที่โลกก่อน เดี๋ยวครูจะทบทวน พวกเราเข้าไปใน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอ อ่ะสแกนเสร็จหรือยัง
เยี่ยม
ถ้าเสร็จแล้วหรือใครยังใครไม่สามารถที่จะเข้าได้
ยังเลยครับ
เดี๋ยวครูจะพาเข้าไปดูนะว่าโลกของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง พวกเราเข้าไปแล้วมันจะเป็นหน้าจอนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะตัวนี้จะเป็นแผนที่โลก แผนที่โลกนี้เนี่ยประกอบไปด้วยกี่ทวีป ใครรู้ตอบหน่อย
ห้าเหรอครูห้าหรือสี่อะ
สี่ไม่ก็ห้านี่แหละครู
ห้า
มากกว่าหนึ่งครับ มากกว่าหนึ่ง
ว่าสี่
เอ้ยมากกว่าหนึ่งแน่นอน
ห้า
เออ
ห้าทวีป
ห้าหรอ
ผมว่าสี่นะหรือเปล่าวะ
ไม่สี่ไม่ห้าอ่ะให้โอกาสตอบใหม่
หก
ไม่สี่
เจ็ด
ครับ
ห้า
เจ็ด
หกหกหก
อเมริกาเหนืออเมริกาใต้แล้วกัน
เจ็ดครับ
เจ็ดนะคะเจ็ดทวีปถูกต้องเจ็ดทวีปถูกต้องอ่ะมาลองคลิกไปพร้อมๆกับคุณครู
สี่ไม่ก็ห้า เจ็ดลูกเลย
ลูกศรของคุณครูบอกว่าให้คลิกมหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแอตแลนติกอยู่ตรงไหน
อืมจุดตรงนี้ครับ
จุดตรงไหน ตรงกลางหรือตรงมุมหรือตรงบนหรือตรงล่าง
ตรง ตรงกลางครับตรงตรงนี้ครับตรงตรงกลางครับ
กลางนี่เหรอ
ครับ
อ่ะ ถูกไหม ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง แอตแลนติกจะอยู่ระหว่างซีกโลกตะวันตกและก็ซีกโลกตะวันออกนะคะ คลิกทวีปเอเชีย อยู่ตรงไหน เอเชีย ใหญ่ที่สุดในโลก
อ่า
มีพื้นที่มากที่สุดในโลก
ตรงนั้น ตรงนั้นนะครู
ตรงนี้นะคะ ประเทศไทยอยู่ตรงไหน
เอ่อ เห็นละ
อยู่ตรงนี้ อ่า ประเทศไทยอยู่ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียนะ อ่ะสแกนอีกแล้วรอบนี้ครูจะให้พวกเราทำใน Padlet ให้พวกเราสแกนตัวนี้ลงไป ครูถามคำถาม ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียน ตัวนี้ครูอธิบายไปแล้วครูจำได้ว่าครูอธิบายไปแล้วนิดนึงอยู่ในคาบเรียนของสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องละติจูดและก็ลองติจูด จำได้ไหม
ครู
ผมจำไม่ได้ครับ
อ่ะถ้าจำไม่ได้ทบทวนก่อนอ่ะงั้นเอาสไลด์นี้ขึ้นมาก่อน
ไอ้ตัวตัวละทำได้ไหมวะ
อ่ะมาทบทวน เส้นละติจูดและเส้นลองติจูด อ่ะดูเส้นนี้
ครู
เส้นนี้
ครับ
เป็นเส้นนอน เป็นเส้นที่ศูนย์องศา ภาษาอังกฤษคือ equator เส้น equator เนี่ยก็คือเป็นเส้นศูนย์สูตร
ครับผม
นะคะเส้นศูนย์สูตรภาษาไทยคือเส้นศูนย์สูตร คือเส้นที่แบ่งแยกระหว่างซีกโลกเหนือ ตัวนี้คือซีกโลกเหนือ ตัวนี้คือซีกโลกใต้
ครับ
อ่าแบ่งโลกออกเป็นสองส่วน เส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นที่แบ่งโลกออกเป็นสองส่วนคือเหนือกับใต้ อันนี้คือเส้นละติจูด เนี่ยที่ขีดขึ้นมาเนี่ยเนี่ยตัวนี้ นี่เรียกว่าละติจูด เห็นไหม ส่วนเส้นลองติจูด เส้นลองติจูดเนี่ยตัวนี้ มาดูรูปฝั่งขวานะ เส้นลองติจูดเห็นคือตัวนี้ไหม ที่ศูนย์องศา เส้นลองติจูดที่ศูนย์องศาตัวนี้เรียกว่าเส้น Prime Meridian หรือเส้นเมริเดียน เส้นเมริเดียนตัวนี้จะเป็นเส้นสมมุติ ที่แบ่งซีกโลกตะวันออกกับซีกโลกตะวันตก อ่ะครูจะสอนตัวนี้ก่อนแล้วกัน การแบ่งเขตอากาศดูจากเส้นนอน เส้นที่ศูนย์องศาเส้น equator ใช่ไหม ก็คือเส้นศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรตัวนี้จะแบ่งเป็น ศูนย์สูตรเหนือและศูนย์สูตรใต้ ซึ่งเขาเรียกว่าเขตร้อน ตัวนี้นะ ดูสีของคุณครู สีแดงคือร้อน สีแดงตัวนี้คือเขตร้อน เรามาดูเหนือขึ้นไป เหนือขึ้นไปคือเส้น Tropic of Cancer หรือเส้นสีเหลือง อ่าเส้นสีเหลือง เมื่อร้อนและถ้าเราไล่ตามระดับอุณหภูมิเนาะ ร้อนและก็จะมาอบอุ่น อ่ะเส้นอบอุ่น อบอุ่นครูจะแทนเป็นสีเหลืองแล้วกัน สีเหลืองตรงนี้ เนี่ย เรามาดูนะว่ามันพาดผ่านประเทศไหนบ้าง ลองสังเกตดู สีเหลืองตรงนี้จะเป็นเขตอบอุ่น ครูให้เป็นสีเหลือง อ่ะ สีเหลืองตรงนี้เป็นเขตอบอุ่น ข้างล่างก็เหมือนกัน Tropic of Capricorn เนี่ยก็เป็นเขตอบอุ่นเหมือนกัน แต่เป็นเขตอบอุ่นใต้ สีเหลืองข้างบนก็คือเขตอบอุ่นเหนือ อ่า ต่อไปมาดูเส้นสีดำ เส้นสีดำคือเส้น Arctic Circle คำว่า Arctic Circle จะมีทั้งสองอย่างเลย จะมีทั้ง Arctic Circle และก็ Antarctic Circle Antarctic ก็คือจะอยู่ข้างล่าง Antarctic ก็จะเป็นขั้วโลกเหมือนกัน แต่จะเป็นเขตหนาวใต้ ตัวนี้จะมีอากาศหนาวเนาะ จะมีทั้งหนาวเหนือและหนาวใต้ อ่ะ ครูจะให้เป็นสีดำแล้วกัน พอที่จะเข้าใจหรือยัง ละติจูดแบ่งอะไรนะ
ละติจูดแบ่งกับ
ละติจูดแบ่งภูมิอากาศ
อากาศ
อากาศ
เออ แบ่งอากาศ ลองติจูดแบ่งอะไร
เวลา
เวลา เขตเวลา
เออ แบ่งเวลาถูกต้อง อ่ะ เรารู้แล้วว่าละติจูด ลองติจูดเป็นยังไง เราสแกนเข้าไปเลยค่ะ สแกนแล้วก็ตอบคำถามครู โดยครูจะเช็คชื่อผ่านการตอบคำถามในแพดเล็ตพวกเราด้วย พิมพ์ชื่อแล้วก็ตอบคำถามมาให้ครบทุกคนนะคะ อ่า คนที่ตอบแบบนี้แสดงว่าตอนครูพูดพวกเราตั้งใจฟัง ไม่งงใช่ไหมคะ ไม่งงใช่ไหม ถ้างงหรือครูอธิบายเร็วเกินไปบอกครูนะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่งง แต่ตอนหน้าจะงงแน่ ไม่ใช่
ต่อไปมาดูความสัมพันธ์ระหว่างเส้นเมริเดียนกับเวลา โลกหมุนรอบตัวเอง หนึ่งวันใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้านับเป็นองศาจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศาเท่ากับพื้นที่วงกลมที่เราเรียนคณิตศาสตร์ ตัวเลของศานี้นะคะ หนึ่งชั่วโมงโลกจะหมุนไปได้ สิบห้า องศา เส้นศูนย์ตรงนี้คือเส้นเมริเดียนนะ ไม่ใช่เส้นศูนย์ศูนย์นะ เส้นศูนย์สูตรคือเส้นนี้ นี่ equator เนี่ย เป็นเส้นศูนย์สูตร
สูงสุดคือปาดกลางถูกไหมครับครู
ใช่ใช่ ศูนย์สูตรคือปาดกลาง ปาดกลางในลักษณะแนวนอน แต่ว่าถ้าเป็นแนวตั้งเขาเรียกว่าเส้นเมริเดียน เส้นเมริเดียนเนี่ย เราก็มันจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของลองติจูดที่เกี่ยวกับเวลาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอคลิปนี้ให้พวกเราไปดูต้นกำเนิดของ จี เอ็ม ที และพวกเราจะรู้ว่า จีเอ็มที
Point of view อะครู
คืออะไร เรามาดูแผนที่โลก ประเทศอังกฤษอยู่ตรงไหน ที่เขาพูดถึง Greenwich Mean Time หรือ จี เอ็ม ที เป็นจุดกำเนิดของเวลามาตรฐานโลกที่เขาใช้อ้างอิงเวลาสากล
ตรงกลางตรงกลางเหรอ
อ้าว เงียบเลย ดูสิ เขาบอกว่าอยู่เส้นเมริเดียนที่ศูนย์องศา เรามาดูสิ ไล่มาเรื่อยๆ ศูนย์องศาอยู่ตรงนี้ อ่า แสดงว่าสีเขียวๆเนี่ยเป็นเส้นศูนย์องศา ครูบอกว่าถ้านับเริ่มจากศูนย์องศา ถ้าปัดไปทางขวาจะเร็วกว่า ประเทศที่อยู่ซีกโลกฝั่งขวาเนี่ยทั้งหมดเลย จะเร็วกว่าซีกโลกนี้ อ่า เร็วกว่าซีกโลกฝั่งซ้าย ถูกต้องไหม
เพราะว่าอังกฤษมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครู
อังกฤษอยู่ตรงกลางเป็นจุดอ้างอิงของทุกประเทศ อังกฤษมีค่าเท่ากับศูนย์ ถ้าอังกฤษสี่ทุ่มทุกประเทศจะอิงเวลาสี่ทุ่มมาคำนวณ โอเคไหม เนี่ย เหมือนตรงนี้เนี่ย อังกฤษสี่ทุ่ม เขาอยากทราบว่าประเทศไทยจะกี่โมง ตรงกับวันใด ใช่ไหมคะ ถ้าไม่มี จี เอ็ม ที บวกเจ็ด คุณครูให้พวกเราไปดูองศา ที่เขากำหนดอยู่ใน time zone ที่อยู่เป็นตัวเลขเล็กๆ เราอาจจะมองไม่ชัด แต่ว่าในหนังสือพวกเรามี ประเทศไทยตั้งอยู่ที่ลองติจูด หนึ่งร้อยห้า องศาตะวันออก นะคำว่าตะวันออกก็คือจะต้องเร็วกว่าประเทศอังกฤษอยู่ เท่าไหร่เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่รู้จี
แสดงแสดงว่า เราก็ต้อง
เอ็ม ที
อ๋อครูครับแสดงว่าเราก็ต้องเอาอะไรนะครูเรายึดอังกฤษเป็นหลักแล้วเราก็มาดูตรงองศาว่าประเทศนั้นอยู่ตรงส่วนไหน
ใช่ครับ ใช่แล้ว อ่ะ พร้อมหรือยัง เป็นกิจกรรมบูรณาการระหว่าง Geography และก็ Math อ่ะโจทย์ข้อหนึ่งครูส่งให้แล้ว
มันยาก
อ่ะทำข้อหนึ่งให้เสร็จ เดี๋ยวครูจะส่งข้อสองให้
นี่ไงมาแล้วพระเรศ
เอาตอบอะไร ตอบอะไร
ให้ละ
อ่า เป็นหนึ่ง ตอบมาแล้ว
เขามีเหตุผลมากเลยครับ
มั้งนะครูมั้งนะ
เป็นเก่งมากเลยครับปรบมือ
อ่า
เอเลขที่สอง
ใครทำอะไรเนี่ย ใครทำอะไร เสียงอะไร
ไข่เจียวอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไปทำอะไรกันนะ
ไว้เล่นแก๊ปแก๊ป
โจทย์ข้อสองลงไปแล้ว โจทย์ข้อสอง
ครับไปเดี๋ยวนะครับตรงนั้นแป๊บนึง
อ่ะทำเลย ทำเลย จำไว้ด้วยนะ ตัวเองตอบอะไร
จำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวพาจะเฉลย เดี๋ยวจะพาเฉลย
เอ๊ะ
ตอบ ตอบถูกเยอะอยู่นะ
เจอมิน่าละ
เรามาดูเฉลยกัน
ในข้อ
ประเทศจีนครูบอกว่าเป็น จี เอ็ม ที บวกแปดถูกต้องไหม ห่างจากอ่ะพวกเราเขียนลงได้เลยนะ
อืมแปด
เพราะว่าครูส่งสไลด์การสอนให้แล้ว เราจะได้เอาไปอ่านเวลาสอบ ห่างจากญี่ปุ่นอ่าห่างจากญี่ปุ่น
ปลาชั้น
อืม in my eye
ญี่ปุ่นมี จี เอ็ม ที เท่าไหร่
เก้าครับ
เก้าครับ
เออ จี เอ็ม ที บวกหรือลบ
บวกครับ
บวกครับ
บวกนี่คือซีกโลกตะวันออกนะ อย่าลืมลบคือซีกโลกตะวันตก
ครับ เวส
จี เอ็ม ที บวกเก้าอืม แล้วมันห่างกันอยู่เท่าไหร่เนี่ย
จีนเหรอครับกับจีน
ใช่
เลยแล้วนะ
อยู่ห่างอยู่
เป็นแปดก็หนึ่งห่างกันหนึ่ง
อ่า บวกหนึ่งห่างอยู่บวกหนึ่ง
ไม่ใช่ป
แสดงว่า อ่า แสดงว่า เวลาที่ประเทศจีน เร็วหรือช้า
ช้า
ช้ากว่าเอ้ย
กว่า
อ่า
ช้ากว่าช้ากว่าญี่ปุ่น
ช้ากว่าสิ ช้ากว่านะ
ช้ากว่า
ญี่ปุ่นหนึ่งชั่วโมงนี่เหรอ
ถูกต้อง ถูกต้อง ญี่ปุ่น หนึ่งชั่วโมง อ่า
ครูครับคือ
ของวันที่เท่าไหร่
ของวันที่สิบ
สิบ มค
มกราคม
แต่ถ้าครูเดินทางไปถึง
สอง
อ่า เดินทางจากจีนตอนเที่ยงคืน ของวันที่สิบ
ตีหนึ่งครับตีหนึ่งวันที่สิบเอ็ดครับ
ตีหนึ่ง
เออตีหนึ่งของวันที่สิบเอ็ด
ไปจริงไปแล้วเป็นหนึ่ง
ถูกต้อง อ่ะ
ใช่ผมเพิ่งรู้ว่าเมียนมาในหนังสือเขาไม่ได้เขียนชื่อ
ตัวนี้ลองทำเดี่ยวดู โอเค โอเค อ่ะ ให้ทำใน Live Worksheet พวกเราเคยทำอยู่เนาะ
รอกัน
ครูส่งลิงก์ให้แล้ว key code ตรงนี้เป็น key code ที่เราใช้ในการส่งงานวิชาครูนะคะ สรุปเนื้อหาทั้งหมดที่เรียนมาของวันนี้นะคะอ่ะครูจะขอสรุปสั้นๆในหนึ่งสไลด์ เรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้จะเป็นในเรื่องของละติจูดและก็ลองติจูด ละติจูดจะเป็นเส้นแนวนอนที่บอกเขตภูมิอากาศ ลองติจูดจะเป็นเส้นแนวตั้งที่บอกเวลามาตรฐาน โดยจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องอยู่สามเรื่อง ก็คือเส้นเมริเดียน เส้นเมริเดียนกับเวลา และก็เวลามาตรฐานที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ อ่ะทบทวน เส้นเมริเดียนก็คือเส้นสมมตินะคะ ที่ลากจากขั้วโลกเหนือ มายังขั้วโลกใต้เพื่อที่จะแบ่งเวลาเป็นซีกโลกตะวันตก และก็ซีกโลกตะวันออก โดยจะลากผ่านเมืองกรีนิชประเทศอังกฤษนะคะ โดยเป็นเวลาปานกลางของกรีนิชที่ทั่วประเทศยอมรับ อ่านว่ากรีนิชนะ ไม่ใช่กรีนวิช Greenwich Mean Time หรือ จี เอ็ม ที นะคะ โดยจะใช้อ้างอิงเป็นเวลามาตรฐานทั่วโลก
สูงไม่เกินพรุ่งนี้ตอนเที่ยง
มาดูเส้นเมริเดียนกับเวลาที่คุณครูให้พวกเราจำให้ได้ เส้นเมริเดียน หนึ่ง องศาจะเท่ากับ สี่ นาที สิบห้า องศาเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง สามร้อยหกสิบ องศาเท่ากับ หนึ่ง วัน ตัวนี้เราก็จำได้แล้ว ครูทบทวนให้แล้ว เวลามาตรฐาน เวลามาตรฐานเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเขตซีกโลกตะวันตก ที่จะมีเวลาช้ากว่า โดยสังเกตได้จากเครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบ ถ้าอ้างอิงจากเวลามาตรฐานสากลของอังกฤษ จะช้ากว่าเวลาที่อังกฤษ แต่ถ้า เวลาด้านทิศตะวันออก จะมีเครื่องหมายบวก แสดงว่ามีเวลาเร็วกว่า จี เอ็ม ที อ่ะ มีใครสงสัยอะไรไหม เดี๋ยวครูจะปล่อยและให้พวกเราไปทำงาน
เวลา
คือถ้าอยาก
พอที่จะ
เดิม
รู้ว่า
เข้าใจเนาะ
เวลาไหนห่างกันนี่คือให้นำเวลาที่เราต้องการนี่เวลาที่เราจะไปกับเวลาที่เราจะมานี่คือให้มาเอามาลบกันเนี่ย
ครูครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้ามันเร็วกว่าเราต้องเอามาบวกกันนะ
เวลานี้เราออก
โอเคครับ
เราต้องดูว่าประเทศที่เราจะไปอยู่ซีกโลกเหนือหรือซีกโลก
เอานี่ไอ้ตัวนี้
อ๋อ ซีกโลกตะวันออกหรือซีกโลกตะวันตก นะคะ
ครับ
ครับ
อ่ะ มีใครสงสัยอะไร
ปล่อย
ใช่
อีกไหม มีไหมคะ
เออไม่มีครับ
อ่ะ
เปล่าย้อนต่อจะตาย
ถ้าตอนนี้บ่ายสอง บ่ายสองสี่สิบเจ็ด
แปด
ประเทศอังกฤษตอนนี้จะกี่โมง
โอ้โห
ไม่รู้
ไทยคือเจ็ด
อ่าอ่าเร็วๆ
อ่า
ไทยคือเจ็ดแล้วเอาต่อ
บ่ายสองสี่สิบเจ็ดใช่ไหมครู
ใช่
ครูพาเฉลยหน่อย
เออ
ไม่ได้กูผมหาก่อน
ประเทศอังกฤษเท่าไหร่นะลืมไปแล้ว
ประเทศอังกฤษเป็น
อังกฤษอยู่ไหนวะ
ออกหน้า
เวลามาตรฐาน
ยื้อยื้อเวลาไว้จะได้เออ
อังกฤษเยอะ
อ๋
อะไรนะครูครู
สิบนาที
อเจ็ดทุ่ม
ครูถามอะไรนะ
เจ็ดโมงเช้าครับ
บอกว่าอังกฤษอยู่ตรงอังกฤษอังกฤษเท่า
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงครับเจ็ดโมงครับ
ไหร่นะ
น่าเจ็ดโมง
ที่ครูถามเนี่ย
ห่างกันเจ็ดชั่วโมง
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูก
ถ้า
ยังไม่รู้
ต้องถูกต้องแสดงว่าพวกเราเข้าใจ
กูหาอังกฤษไม่เจอเฟซไม่ได้
สุดท้ายนี้พวกเราพิมพ์ชื่อและก็นามสกุลเข้ามาในแชทมิตโดยด่วนเลย
นายครูบอกว่าจะเช็คชื่อไงครู
นี่ไงครูจะเช็คชื่อ
เออ เรียกเขาได้ไหมอะ
ส่งชื่อเข้ามาในแชทมิตหรือจะเรียกเอา
พิมพ์
เรียกเอาครับ
เรียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมออกแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจเรียน สวัสดีค่ะ
ผมแห้งไปแล้ว
สวัสดีกะ
ผมเสียทั้งหัวเสียทั้งตา